ไม่มีคอนเทนต์อีกแล้วไม่มีคอนเทนต์อีกแล้ว สวัสดีครับอยู่กับผม Magadkai คนไก่คนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Hardship Challenge อีกแล้วครับ แน่นอนเจสฮายาบุสะครับผม ที่เราจะใช้กันนะครับ ซึ่งแน่นอนเราติดเป็น สาม เอ็ม แปดสิบ เอ็น ม็อบกิจนะครับ แล้วก็คิวปัดเร็วกันนะนะ ก็วันว่างๆเนาะไม่มีอะไรทำนะ ก็ไป เราไปโหมดยึดจุดไม่ก็ทีมเดดแมนกันเลยนะครับ เรียบร้อย ยังเหลือโอกาสอีกนะครับ อีกสองรอบ แน่นอนครับ ขั้นที่สามหรือโอกาสสุดท้ายจะไม่ผ่านอัตโนมัติ หลังจาก Hardship Challenge ที่ผมทำมาดูเหมือนง่ายทุก อี พี นะรอบนี้ดูเหมือนจะยากไปหน่อยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ อี พี นี้นะครับสำหรับ Hardship Challenge ผมก็คงจะไม่มีแล้วนะครับ ไปแล้วผมบิด ถ้าใครอยากจะให้อ่าอ่า playlist นี้เนี่ย มันดีขึ้นก็ช่วยแนะนำการปรับปรุงหน่อยก็ยังก็อาจจะดีนะ